สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องก้องครับ เออนั่น เสียงดังขอโทษขออภัยเด้อครับ เอฟ ซี เปิดมอเตอร์ไซค์อยู่ทั้งเพิ่น
เออ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับเนาะ คนก็อยากหลายเนี่ยเพราะว่าเพิ่นมาฟังเลขครับ เอฟ ซี มาติดตามน้องก้องครับน้องก้องงวดที่ผ่านมาครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์รวยยกช่องนะครับ เอฟ ซี ผีผู้เฒ่าขึ้นมาจากน้ำครับมาดึงขานอนอยู่หิมน้ำนี่นี่ ไปทำบุญมาครับนี่อยู่วัดป่าปากโดมครับไปนอนอยู่หั่นน้องก้อง สวัสดี เอฟ ซี นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเพิ่นบ่สำบายไปรักษาครับ มักสิมีสิ่งลี้ลับมาซูนเนาะครับเนาะมาซูนคิงครับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับที่สำคัญเพิ่นบอกห้าศูนย์เลยเนาะงวดว่าหั่นเนาะ
ครับ
ครับผมโอ้ยมีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี ต้องมาตามอีกครับ ผีผู้เฒ่านำมาอีกแล้ว นำมาเมื่อคืนนี่ครับ เอฟ ซี เนาะนี่ก็นอนกำลังตื่นนี่ครับกำลังตื่นบ่
แม่น
อืมนอนกำลังตื่นครับ เอฟ ซี เนาะเอ้า ให้เพิ่นนอนนั่นน่ะดีแล้วเพราะว่าให้เพิ่นฝันเลขเนาะเพิ่นเรื่องเนาะ <laughs> ต้องมาถามกันครับว่าน้องก้องของเฮานี่ครับสิฝันเป็นเด็ดๆตัวใดงวดนี่เนาะครับเนาะนี่พอเที่ยงกำลังตั้งกล้องอยู่ครับ ไปรับชมเบิ่งกันครับว่าผู้เฒ่ามาบอกตัวใดงวดนี่ครับ
เอาไปยัง สวัสดีครับน้องก้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องก้องครับ
สวัสดีค่ะ น้องก้องสวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้ยงวดที่ผ่านมาเนาะนี่ครับนี่
ถือให้เอฟ
เป็นผี
ซี
เอฟ ซี
ผู้เฒ่าเนาะ
เบิ่งนะคะ
ผีผู้เฒ่า
ดึงขาเลยจะเอาไปอยู่นำว่าซั่น
ครับ
แต่น้องก้องบ่ไป บ่ไปก็ให้โชคโอ้ยตัดเลนห้าศูนย์เข้าตรงๆจังๆเลยครับผม
ครับ
งวดนี้ฝันว่าจังไดน้องก้องงวดนี้
นั่ง
ฝันผีผู้เฒ่ามันเอาไปอยู่นำนะครับ
ผีผู้เฒ่าเสียมาไปอยู่นำ
ครับ
โอ้ ผีผู้เฒ่ามาแต่ไสอีกครับ
อยู่หม้องเก่านะครับ
โอ้อยู่หม้องเก่า
ครับ
ห่วย
พี่ผู้เฒ่าผู้เก่า
เป็นผู้เก่าบ่ครับ เป็นผู้เก่าหรือผู้ใหม่ครับมาบอก
ผู้เก่านะ
โอ้ยอุ๊ยคือเฮี้ยนแต่ครับพ่อเทือง
นำมาฮอดเรือนเลยบ่น้องก้อง
ครับ
อืม
เพิ่นว่าจังไดแหน่
เพิ่นว่าสิเอาไปอยู่นำนะ
จะมาอยู่นำอีก้แล้ว
โอ ยอยากเอามาเอาไปอยู่นำคือเป็นตาอันนั้นแท้ครับ
ฮ้วย สร้างว่าแท้น้อพี่น้อง
บาดนี้ เอาๆๆครับผม เอฟ ซี เพิ่นมาทางพุ่นแล้ว เพิ่นมาเอาไปอยู่นำ
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด
ผู้เฒ่าผมยาวคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
อืม เพิ่นสิเอาน้องก้องไปอยู่นำก็อย่าเอาไปท้อเนาะพ่อเทืองเนาะ
แม่นอยู่
มันอยู่คนละภพกันแล้ว
อยู่คนละภพละชาติแต่ว่าก็สิมาเอาไปอยู่นำว่าซั่น
ครับ ครับ อืม อยู่คนละภพกันแล้วสิมาไปจั่งใดเดี๋ยวสิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เนาะพ่อเทืองเนาะ
แม่น
ครับผม
น้องก้องเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าเพิ่นเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะเนาะ
อืมเพิ่นป่วยเนาะครับพ่อเทือง
บ่สำบายนำ
ครับ
เบิ่งหน้าเหลืองเบิด
แขนพระเต็มข้ออยู่พู้น
อืม
ครับ จั่งใดอีกครับบาดนี้
มาให้เลขนั่นนะครับ
โอ้มาให้เลข เพิ่นมาให้ตัวใดน้องก้อง เพิ่นมาให้ตัวใดครับจำได้บ่จำบ่ได้ คิดเบิ่งคิดเบิ่งคิดเบิ่งก่อนนะ
เก้าห้า
เก้าห้า
ครับ ห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดจั่งซี้บ่
ครับ
อ๋อเก้าห้าเจ็ดเพิ่นมาให้สามตัวเลยแม่นบ่
ครับ
เก้าห้าเจ็ดอืม
อืม สองตัวเพิ่นให้บ่ลูก
ครับ
สองตัวเพิ่นได้บอกอยู่บ่
บ่
บ่บอกบอกสามตัวอย่างเดียวเก้าห้าเจ็ดงวดก่อนนี่บอกอิหยังก่อน
ศูนย์ห้าแปดครับ
ศูนย์ห้าแปดเนาะงวดนี้ให้เก้าห้าเจ็ดห่วยเลขยังมีห้าอยู่ตัวนี้บ่หนีห้าตัวนี้เนาะ
อืม ครับ
อืมเพิ่นอยากมาเอาน้องก้องนี่ไปอยู่นำ
ครับ
แต่ว่าน้องก้องว่าบ่ไปจั่งใดก็บ่ไปสิอยู่นำพ่อนำแม่จั่งซี้บ่ครับ
ครับ
อ๋อเพิ่นก็เลยให้เลขเป็นแต่ว่าก็เป็นผีผู้เฒ่าคนเก่านั่นล่ะที่ดึงขาน้องก้องอยู่วัดน่ะแม่นบ่
ครับ
อืมครับบ่าวแอม
แม่นครับ
น้องเพิ่นบ่สำบายก็บ่ค่อยอยากเว้าเนาะ
เนาะ ครับ
เบิ่งหน้าเหลืองไอ้แม่อยู่เอาครับผมก็สิประมาณนี้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
มันสิมีเรื่องหยังสิถามน้องอีกอยู่บ่
เอาปากกามาจดตัวเลขเร็วปากกามา เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
อย่าแขนอย่าเฮ็ด
เนาะครับเนาะ
เพิ่นมาจักคนน้องก้อง
อืม
อ้าว
เพิ่นมาจักคนมาฮอดเรือน
สองตัวเพิ่นบอกบ่
บ่
บ่บอก
เพิ่นมาจักคนก่อนนะครับ
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว ผีผู้เฒ่าผมยาวคนเก่า
เพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดคะน้องก้อง
มาถามแหล้วสิเอาไปอยู่นำ
โอ้ สิเอาไปอยู่นำ
สิเอาไปอยู่นำอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
อ๋อแนวนี้ต้องไปหารดน้ำมนต์เด้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ต้องไปหารดน้ำมนต์ทำบุญเด้อครับ
ไปหาทำบุญรดน้ำมนต์
เนาะ ให้พ่อแม่พาไปแล้วครับแบบนี้
อืม
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็มาให้โชคเข้าเดะค่ะ
ครับ เพิ่นก็
มามาเว้าความฝันให้เปาน่ะ
เพิ่นก็ให้
ให้โชค
ศูนย์ห้าแปด ตัดเลนก็ถือว่ามีโชคมีลาภครับ
ตัดเลนก็ถือว่าถืออยู่เนาะ
เอฟซี ครับ
ค่ะ
งวดนี้ลองเบิ่งอีกครับผมเก้าห้าเจ็ดเป็นบ่น้องก้อง
นี่ครับตัวเลข
เก้าห้าเจ็ด
ได้มาแล้วจดไว้แล้วครับ
อืมเนาะ
อ่ะ
เอาเอายกให้เอฟ
ถือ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 
ซี เพิ่นเบิ่งแหน่ลูก ก็สิประมาณนี้ล่ะครับผมเพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่มีคำเว้าหลายเนาะเพิ่นบ่บ่ค่อยสบายนำเนาะ
ครับผม เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด ครับ เอฟ ซี น้องก้องครับ วันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับน้องก้องเด้อครับ เอฟ ซี เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับมื้อนี้ เอฟ ซี ครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สิพาไปเบิ่งของดีครับ ไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ